สำหรับกระแสรถยนต์รุ่นใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวในตอนนี้ คงไม่มีรุ่นไหนได้รับความสนใจไปมากกว่า Toyota Hilux Revo และ Fortuner ใหม่ หลังจากล่าสุดที่ทาง Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด ได้เผยกำหนดการเปิดตัวออกมาแล้วก่อนหน้านี้ ล่าสุดทางค่ายได้เผยภาพทีเซอร์ที่เป็น Official ออกมาแล้ว โดยภาพ Revo นั้นจะเป็นรุ่น GR Performance ที่ใช้พื้นฐานมาจากรุ่น Rocco จากภาพทีเซอร์นั้นมีการปรับปรุงในส่วนของกรอบกระจังหน้าใหม่ ที่เปลี่ยนมาใช้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ติดตั้งตัวอักษร Toyota ขนาดใหญ่ตรงกลาง และโลโก้ GR กระจกมองข้างของรถนั้นเป็นแบบสีดำเงา และมีการติดตั้งกล้องในส่วนหน้ารถ ซึ่งคาดว่าตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน พร้อมกับระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitor แต่ในส่วนของพาร์ทชุดแต่งอื่นๆ เช่นกันชนหน้าหลังนั้นต้องรอติดตามกันต่อครับ ส่วนด้านของ Fortuner นั้น ภาพที่เผยออกมาตัวรถจะมาพร้อมกับตัวถังสีแดง ที่ใช้พื้นฐานมาจากรุ่น Legender มีการติดตั้งกล้องหน้ารถเช่นเดียวกันกับ Hilux Revo ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากนัก โดยทั้งสองรุ่นนั้นทางเราค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเครื่องยนต์จะยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์เดิม ทั้งในรุ่นปรับปรุงใหม่และรุ่นตกแต่งพิเศษอย่าง GR Performance แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือข่าวจากวงในที่เราได้มาก่อนหน้านี้ ที่เกี่ยวกับช่วงล่างของ Revo GR Performance นั้น ว่าจะมีการใช้ช่วงล่างใหม่จาก World Rally Cross หรือ ดับเบิลยู อาร์ ซี นั้นจะเป็นจริงหรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อในวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง สำหรับกำหนดการการเปิดตัวของ Toyota Hilux Revo ใหม่นั้น มีแผนจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ส่วน Fortuner นั้นจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเช่นกัน เพื่อนๆล่ะครับ หลังจากที่ได้เห็นภาพทีเซอร์แล้ว สังเกตเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง